สวัสดีครับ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 
ไม่ตรงกลางอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะ
สามคนพูดดังหน่อยเนาะว่ามันติดแมส
แล้ว ก็มองกล้องรวมเนาะ
เอาไม่ต้องมามองทางพี่
สวัสดีสวัสดีครับ
ได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเลยเนาะ
เอาโอเคเลย
อ่ะเป็นไงคะวันนี้มาส่งความสุขที่ Times Square of Asia เลย
ครับผมก็ตอนนี้จริงๆมีความตื่นเต้นอยู่เล็กๆน้อยๆครับผมเพราะเราก็ใกล้จะขึ้นแล้วแต่จริงๆก็รู้สึกแบบสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยครับเพราะว่าจริงๆปีที่แล้วพวกเราก็อยู่ที่นี่
ใช่ครับ
มานี่วนครบมา1 ปีแล้วแบบโอ้โหทุกอย่างมันผ่านไปเร็วเออแบบมันรู้สึกเหมือนแบบแวบๆกลับมาที่นี่อีกแล้วครับผมแต่
แป๊บเดียวเนาะ
ก็ดีใจดีใจที่เราได้กลับมา
พี่อยากกินล่ะคะรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับดีใจที่เหมือนผ่านมาปีนึงเราก็ยังได้มาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็เหมือนกับว่าอย่างที่บอกคือทีแรก ปีที่แล้วเรามีกันแค่3คนกับพี่เจใช่ไหมแล้วปีนี้เหมือนกับว่ามีพี่ๆศิลปินท่านอื่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมีการ collab ไป collab มาก็ ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันครับ
Billkin หน่อยเป็นไงบ้างไอพีพี
ก็ปีนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนเดิมครับผมก็ยังตื่นเต้นที่จะได้ทำเขาดาวน์ร่วมกับทุกคนอยู่
มีเตรียมโชว์มีอะไรให้ทั้งสามคนสำหรับงานคืนนี้
ก็อาจจะมีโชว์พิเศษพิเศษเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบร้องร่วมกัน3คนแบบนี้เลยอะไร
แบบนี้ใช่ครับ
ครับ
เห็นบอกว่ามีโอเปร่าด้วย
ใช่ครับผมก็จะมี collab กับวงโอเปร่าด้วยครับ
อ๋อใครจะเสียงแบบสูงเท่าสามคนนี้
อ่า
คิดว่า
อาจจะเป็นแค่แบบดึงดนตรีมาจอยให้มันรู้สึก grand ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันเป็นเครื่องดนตรีแบบออร์เคสตรามากกว่าครับผมที่เห็นอยู่บนเวทีตรงนู้นครับ
ใช่เป็นออเคสตรา
ที่ถามว่ารู้สึกไงที่เขาให้เซ็นทรัลเวิลด์เป็นแบบ Times Square of Asia เลยแบบเป็นจุดแบบจุดพลุสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆก็รู้สึกเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้แปลกใจมากครับผมเพราะจริงๆเซ็นทรัลเวิลด์ก็แบบยิ่งใหญ่มากทุกๆปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเขาถือว่าเป็นจุดๆนั้นจริงๆแบบ Times Square มันก็คือแบบที่ที่เหมือนมีแสงสีเสียงมีความแบบตื่นอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันก็เหมือนเซ็นทรัลเวิลด์ที่มีจอมีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วซึ่งเราก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าเออเรารู้สึกดีที่เราได้มาเล่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเราเห็นงานเขาดาวน์แบบนี้ตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วทุกปีทุกปีมันยิ่งยิ่งใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ว่าปีนี้ก็อย่างที่ทราบคือมัน New Normal เนาะรู้สึกไงที่แบบตอนแรกเหมือนจะได้มาได้เจอแฟนๆละแต่ตอนนี้เป็นแบบไลฟ์สดอะไรเงี้ยจำกัดจำนวนคนเข้าอะไรเงี้ย New Normal
ก็ที่จริงก็รู้สึกเสียใจนิดนึงนะครับเพราะว่าในเมื่อเรามีโอกาสจะได้เจอแบบแฟนๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนมากกว่าก็เลยรู้สึกว่าดีแล้วที่ทุกคนเว้นระยะห่างกันแล้วก็ เราอาจจะจอยความสนุกกันอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะจะเป็นโชว์แบบพีพีบิวกิ้นหรือว่าสามคนหรือว่าไอซ์คนเดียวหรือไง
ผมมันเป็นการ mix กันแบบหลาย ๆ อย่างก็คือทุกคนจะได้เห็นแบบมีทั้งคู่ทั้งแบบหลาย ๆ คนไปอยู่รวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตาม
ครับ
พี่ถามเสื้อผ้าหน้าผมหนูหน่อยแบบว่าตาชมาก อันนี้คือตั้งใจ
เสื้อผ้าหน้าผมอะครับ
ใช่
ก็ตั้งใจครับเข้ากันไหมสามคน
เข้าเข้าเข้า
ได้แมชแมชมาก
แต่สีเล็บมันสี lucky หรือเปล่าคะ
อ๋อสีเล็บอะครับเขียวเหนียวซับ
อ๋อ
อ่า
ฟังไม่ไหว
อันนี้คือแบบ
เพื่อความ อะไรนะครับ
เรา
เปล่าครับที่จริงมันเป็นสีที่แบบว่าเหมือนทาไว้แบบ รู้สึกอยากได้โทนที่มันนีออนอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่ามันงานเป็นกลางคืนด้วย
เอาตี อ๋อ ค่ะพี่พีว่าไงคะแบบตาชไหมคะเท่ไหมอ่ะ
พีพีว่าไงคะ
Billkin บ้าง
บิวกินว่าไงคะสีเล็บ
Billkin ว่าไงพี่พีคอมเมนต์หน่อย
อ๋อ สวยสวยครับเขาชอบก็ดีใจครับ ครับ
ผมมายืนตรงกลางผมรู้สึกยังไงเลยอ่ะ
เออ
ถามว่าของขวัญถ้าปีใหม่ที่อยากให้คนไทยหรืออยากให้อะไรเอ่ยอยากให้คนไทยให้อะไรแบบของขวัญปีใหม่สักหนึ่งชิ้นน่ะเอออ่ะแต่ละคนอยากให้อะไร ให้ความสุขให้
เออ
ของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคนใช่ไหมครับ
อะไรเงี้ย
ผมว่าอยากให้ความสุขแล้วกันผมว่าจริงๆแล้วความสุขสำคัญที่สุดนะแล้วก็หมายความว่าทุกๆอย่างที่เราทำทุกๆอย่างที่เรา
อืม
เหมือนกับว่าดำรงชีวิตอยู่อะทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเหมือนจุดสูงสุดของมันคือความสุขอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆอย่างที่ทำแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อความสุขอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ อวยพรปีใหม่หน่อยค่ะแบบแฟนๆเลยอะไรเงี้ย
ครับผมก็อยากจะ มาถึงวันปีใหม่แล้วเนาะก็อยากจะอวยพรปีใหม่ทุกๆคนนะครับผมคือจริงๆผมเนี่ยมีเหมือนเรียกว่าอะไรอะเป้าหมายที่ไม่ยากมากคือผมอยากจะจบทุกๆปีเนี่ยแล้วก็เหมือนสามารถพูดกับตัวเองได้ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะอวยพรให้กับทุกคนเนี่ยได้เหมือนพูดคำนี้ได้เหมือนกันเหมือนกับที่ผมอยากจะพูดในทุกๆปีครับผมก็ขอให้ทุกคน
อืม
happy มากๆนะครับผม Happy New Year ครับ
อ่ะให้หนูกินกับพีพีหน่อย
ครับ
นี่
ครับผมก็
วันนี้ผมเพิ่งฟัง Green Wave นี่เขาพูดอย่างนี้เลยเชื่อไหม
อ๋อ
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดใช่ไหม
ผมพูดอย่างนี้มาทุกปี
ใช่ไหม
ผมพูดมาอยู่แล้ว
ผมเพิ่งฟัง Green Wave มาพูดอย่างนี้เลย
<laughs>
ก็อยากให้ปีหน้าเป็นปีของทุกๆคนแล้วกันครับอยากให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังครับผมก็เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นปีใหม่ไปพร้อมๆกันครับ
ครับก็ขอให้ทุกคนมีปีที่ดีแล้วก็ขอให้คิดอะไรก็ขอให้ทำได้ตามเป้าหมายอะไรเงี้ยสมหวังในทุกเรื่องแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆมีความสุขยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ
โอเคขอเข้าประเด็นอัปเดตงานกับไอซ์หน่อยหนึ่งเป็นไงบ้างสำหรับงานของเราในปีนี้ที่ผ่านมา
อ๋อ
การทำงาน
<coughs> ดีดีครับผมจริงๆจริงๆมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องหายไปเลยแบบช่วงที่เป็นล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเออมันยากหน่อยแต่ว่าพอจบมาตอนท้ายปีแล้วเนี่ยก็สุดท้ายก็ได้กลับมาทำงานทุกๆอย่างที่มันค้างไว้จนครบหมดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็ปิดกล้องทั้งตัวหนังแล้วก็ทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดีครับผมสุดท้ายเราสามารถจบปีได้ด้วยดีครับผม
เมื่อกี้ไอซ์
ก็
ไอ้พูดเรื่องงานเพลงขึ้นมาหลายคนก็ตกใจหลังที่เอเขาไม่ต่อไอ้เจเจเขาไม่ต่อสัญญากับนาดาวแล้วทีนี้ภาพเรามันเป็นภาพคู่ที่ทุกคนเป็นภาพจำแล้วว่าเออเราทำงานด้วยกันดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนรู้สึกเสียดายมันจะกระทบการทำงานเพลงของเราไหมไอ้ลูก
ครับ เออไม่นะครับผมตอนนี้ก็เอาจริงๆก็ตั้งแต่ที่พี่เจออกไปเนี่ยผมอะก็ปล่อยเพลงเดี่ยวของผมออกไปแล้วผมก็คิดว่าผมน่าจะเป็นเรียกว่าอะไรศิลปินเดี่ยวต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเนื่องด้วยว่าที่แบบพี่เจไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วตอนที่เจอพี่เจล่าสุดตอนที่เห็นรูปนายใบนายครบอะครับพี่เจก็ยังพูดอยู่เลยว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่เราจะได้กลับมาแบบ feat กันหรือว่าแบบมันคือมันอาจจะไม่ใช่ unit คู่แล้วแต่มันก็อาจจะเป็นเหมือนเจ feat ไอไอ feat เจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แสดงว่าในอนาคตเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
มีแน่นอนครับผมตอนนี้ก็คุยกันไว้แล้วเพราะผมอยากมาก
มันรู้สึกใจ มันรู้สึกใจหายไหมคะว่าพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยเคยทำงาน
<laughs> ตอนจังหวะแรกสุดก็รู้สึกนิดนึงครับผมแต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าผมเคารพการตัดสินใจของเขามากๆเลยนะเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าแบบเข้าใจทุกทุกทุกอย่างที่หมายถึงว่าที่เขาผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเออดีแล้วแหละที่หมายถึงว่าพอแบบพี่เจเขารู้สึกว่าเขาแบบอยากจะออกไปแล้วเขารู้สึกเขาสบายใจเขาอยากจะไปทำใน way ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าสุดท้ายผมรู้สึกว่าเราสามารถกลับมาโคจรเจอกันได้อยู่ดีอย่างที่บอกว่ามันเป็นงาน feat กันเป็น
ก็คือยังเป็นพี่น้องกันอยู่
เออมันยังเป็นปกติอยู่อะไรเงี้ย
ก่อนที่เจเขาจะตัดสินใจจริงๆเขาได้มาคุยอะไรกับไอ้บ้างไหมปรึกษาคุยอะไรกันบ้างไหมว่าเออเดี๋ยวผมจะต้องออกไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนปรึกษาไม่ได้มีครับผมเขามีตอนโทรมาบอกตอนที่เขาเหมือนตัดสินใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็โทรมาบอกทีเดียวแต่แบบตอนนั้นผมก็เอ้ยจริงเหรอ bro อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนแบบเออเข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจของพี่เจเพราะจริงๆพี่เจก็เป็นคนที่เหมือนแบบเป้าหมายเขาชัดอะครับผมแล้วเขาก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเหมือนแบบสุดท้ายแล้วเขาอยากออกไปทำอะไรที่มันเป็น way ของตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเหมือนได้ออกไปทำแล้วก็เอาจริงๆผมก็แอบฟังเพลงพี่เจแล้วด้วยนะ
เป็นไงบ้าง
อยากให้ทุกคนได้รอติดตามค่อนข้างดุเดือดเหมือนกัน <laughs> ครับผม
ไอ้เอาจริงๆเสียดายไหมเพราะภาพของเราบางทีมันติดตลาดแล้วมันเป็นภาพที่ทุกคนจำแล้วอะไรเงี้ยแล้วทีนี้พอมาเป็นดูโอมา
เป็นดูโอกันอะไรอย่าง
เออผมไม่ได้รู้สึกถึงตรงนั้นนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ายังไงยังไงสุดท้ายเราต้องได้โคจรกลับมาทำงานร่วมกันแน่ๆแบบมันต้องมีให้ได้ทุกคนได้เห็นแน่ๆแบบไอ feat เจหรือเจ feat ไออะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนว่ามันไม่ได้หายไปเลยซะทีเดียวมันเหมือนมันแค่แยกจากความเป็น unit เฉยๆอะครับ
ก็คือเราติดตามเนาะผลงานของเราสองคนคู่กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับอยากให้ทุกคนรอติดตามแต่ระหว่างนี้ก็ติดตามผลงานเพลงเดี่ยวผมไปก่อน <laughs> ครับผม
ปล่อยแล้วใช่ไหม
<laughs> อะไรนะครับ
ใกล้ปล่อยแล้วใช่ไหมปล่อยแล้วใช่ไหม
ปล่อยเพลงล่าสุดปล่อยไปแล้วครับผมเพลงรอยยิ้มไกลๆก็ไปฟังได้ที่ YouTube Channel นาดาวมิวสิกครับ
สั้นๆค่ะคลิปเมย์พี่จ๋า
คือ
สั้นๆเออคนแชร์เยอะมากเลยคลิป
<laughs> ไม่หรอกครับคือจริงๆรถคือผมอ่ะเพิ่งได้ หลังจากนานมากๆอ่ะผมเพิ่งขึ้นไปได้นั่งรถพี่สาวผมแล้วผมเพิ่งรู้ว่ามันแบบมันคือด้วยความที่มันหลายปีแล้วครับมันเกือบจะ10 ปีแล้วแล้วมันก็แบบมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณแม่ก็มาบอกว่าแบบมีไอเดียนี้ลองทำดูไหมแล้วเราอยากเซอร์ไพรส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์อะไรใหญ่ๆเราก็เลยโอเคร่วมกับญาติๆหลายๆคนด้วยครับผมแล้วก็แบบรวมกันเป็นของขวัญวันเกิดที่เรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนรถเพราะว่ารถมันแบบเบรกก็เบรกสั่นๆจะขับก็แบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเหมือนเปลี่ยนซะเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ใช่เงินไอทั้งหมดเป็นเงินของครอบครัวรวมกัน
รวมๆกันหลายๆคนช่วยกันครับผม
แอบบอกได้ไหมกี่หลัก
อะไรนะฮะ
กี่หลักคะ
โอ้ <laughs> ก็เอาจริงๆมันคือหลายๆคนแหละครับผมส่วนของผมมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นมันก็มีแบบญาติๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่สาวว่าไงบ้างตอนที่เกิด
ก็ตามในคลิปเลยแหละครับ <laughs> จริงๆคือหมายถึงว่าด้วยความที่วันนั้นอ่ะเขาอ่ะจะมีปาร์ตี้แล้วเขากำลังแบบเตรียมตัวการสวยที่สุดในงานวันเกิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สนใจเลยไม่สนใจที่จะลงมาข้างล่างเลยผมกับแม่ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วก็ให้เขาลงมายื่นให้แล้วเขาก็ตามในคลิปอย่างนั้นเลยครับผม Thank you.
ก็ happy เนาะ
Happy ครับ happy
มาคู่พีพีกับบิวกิ้นบ้างปีนี้กระแสโควิดหยุดเราไม่อยู่เลยนะกระแสความ
เขาบอกว่า
ปังของเราทั้งคู่
ปังปุริเย
อังบุรี
ไม่เขาบอกว่าปังไม่ไหว
ไหว
ปังไม่ไหว
ปังไม่ไหวใช่ปังไม่ไหว
ไหว
อ่ะเธอว่าไงปังไม่ไหวไหม
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกเราที่เขาให้ใจแต่
ให้ฉายาเรา
ก็ปังไม่ไหว
ยกเราเออ
ที่จริง
ก็
มาเป่ายิงฉุบเหรอ
อ้าวฝั่งที่ยกกันตอบก่อน
เอาจริงเหรอ
อ่า
ก็
อ่าพี่พีก่อนพี่พีก่อน
อ่า
เอ้ย
เออ
อะไรก่อน
ให้กินก่อนกินก่อน
ก็จริงๆจริงๆดีใจแหละครับเพราะว่าเหมือน ด้วยอย่างที่รู้ว่าหมายถึงว่าพอสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยหมายถึงว่าทุกๆคนรวมถึงตัวเราด้วยอะไรเงี้ยก็ได้รับผลกระทบอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าเราสองคนก็ ยังพอจะมีงานให้เราได้เหมือนกับว่าทำอยู่แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับแฟนๆหรือว่าเจอกับคนทำงานตลอดอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ ดีใจและขอบคุณมากกว่าที่เหมือนทุกๆคนยังสนับสนุนพวกเราอยู่อะไรเงี้ยครับ
ก็ดีใจเหมือนกินเลยครับที่จริงรู้สึกว่าเป็นหนึ่งปีที่เร็วมากๆเหมือนกันได้ทำอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างมากแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำด้วยกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีใจมาก
ทำแล้วกันเดี๋ยวเราพูดถึงทำกันคือธุรกิจที่ทำคู่อันนี้ก็ปังไม่ไหวเหมือนกัน
ปังไม่
อ๋อ
จนถึงขั้นแบบว่าต้องหยุดเลยหยุดการสั่ง
ไหว
CF เลยอะไรเงี้ย เป็นไงบ้าง
ก็ ที่จริงก็หยุดเพื่อไป set system ให้มันดีขึ้นมากกว่าครับผมเพราะว่าตอนที่ส่งแรกๆมันอาจจะมีปัญหาบ้างบางอย่างอะไรเงี้ยครับผมก็
ครับก็จริงจริงจริงๆอย่างที่พี่บอกคือช่วงแรกมันจะเหมือนกับว่าเราก็จะได้รับ feedback
ใช่
จากเหมือนลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเออมันมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าพอมันเริ่มมาเรื่อยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยสำหรับปีเนี้ยเราลองเบรกออเดอร์ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปแก้ปัญหาหลังบ้านแล้วเดี๋ยวปีหน้าเราจะกลับมาใหม่กับระบบที่ดีกว่าเดิมการดูแลทุกๆคนที่ดีกว่าขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษ MP กับ The M
เรียกว่า พี่ขอโทษที่ได้ความที่พี่มายืนกันฝั่งนี้
ขอโทษซอกแซกกับออนิว
เออ โอเคเอา
ขอโทษครับ
พี่ต่อนิดนึงลูก เออแต่ที่
ยัง
ถึงไหนแล้วนะ
กระแสแฟนคลับให้การตอบรับเป็นมากน้อยขนาดไหน
อ๋อครับ
เมื่อกี้เธอพูดค้างไว้ถึง ไปกลับไป set system ระบบใหม่
อ๋อใช่ๆก็เลยเหมือนกับว่าเราก็เอาปัญหาตรงนี้แหละครับแล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเราก็มีนัดคุยนัดประชุมกันตลอดว่าเฮ้ยเราจะแก้ปัญหาในแต่ละจุดยังไงเราจะต้องเหมือนกับว่าลงไปทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนเราอยากให้ลูกค้าเราได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด
คือเพราะยอดจองมันเข้ามาเยอะมากมันรับไม่ไหวหรือยังไงถึงต้องเบรก
จริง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 ๆไม่ขนาดนั้นครับคือจริงๆยอดก็ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบโอ้โฮแบบ
ที่จริง อาจจะมีปัญหาเรื่องของการจัดส่งด้วยตัวสินค้าด้วยที่บางอย่างมี
ใช่
defect เนาะ
จริงๆจริงๆอะอย่างช่วงแรกจะมีปัญหาเรื่องบัญชีอะครับคือเหมือนกับว่าโอนเงินเข้าไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับว่าทางทีมเขาไปเปิดเป็นบัญชีออมทรัพย์แล้วเหมือนกับว่าวันหนึ่งมันจะ
ใช่ใช่ครับ
limit ได้แค่ใช่ๆอันนี้ก็เหมือนกับว่าต้องไปแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้มันจะมีอะไรจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยทุกวัน
ใช่ครับ
เหมือนว่าเรารู้ปัญหาเราเบรกไว้ก่อนก่อนที่ปัญหาจะลุกลามไปมากกว่านี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะพีพีปังไม่ไหวอีกรอบนึงจากอะไรกับรายการร้องข้ามกำแพงค่ะ
เออ
ครับผม
กับพี่ชม
เออ
พูดกันหน่อย
พี่ชมเขาแซวด้วยว่าสวย
ก็ดีใจครับผมดีใจก็ โดนแกง
โดนแก
โดนพี่หวานเจี๊ยบแกง
เออจริงๆแล้วเขานัดกันเราโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยเหรอพี่
เขาเราไม่รู้เรื่องเลยครับแต่ว่าที่จริงเขาก็จะมีแบบแซมแซมมาบ้างอะไรเงี้ยอย่างเวลาสมมติพี่ไปนั่งรถพี่หวานเจี๊ยบเงี้ยเขาก็จะเปิดเพลงเนี่ยขอแค่ได้รู้อย่างเงี้ยครับเปิดบ่อยๆพี่ก็งงว่าทำไมช่วงนี้เปิดบ่อยจังนู่นนี่นั่นเหมือนเขาต้องการให้เราฟังก่อนว่าเอ้ยแล้วเขาก็ถามเราแบบหลอกถามเราครับเพลงนี้ดีไหมโอเคยังนู่นนี่นั่นนี่บอกก็ ใครรู้จักนะอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีแซมแซมอะไรเงี้ยบ้างครับ
คิดไหมคะว่าจะเปิดออกมาเป็นพี่ชม
ตอนแรกคือตอนแรกก็คิดไว้ในใจเหมือนกันเพราะว่าเหมือนพี่หวันเจี๊ยบเขาก็หลุดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบหลุดเพราะว่าแบบเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะมาจริงๆหมายความว่าเพราะว่าพี่ชมตัวพี่ชมเองอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยออกรายการอะไรพวกนี้ด้วยเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่เขามาเทปเรา
คือที่มีโอกาสได้ดูไหมได้ดูไหม
ดูครับ
เป็นไงบ้าง feel นั้นเราเคยเจอมาก่อน
ดี
feel แบบเด็กหลอกเลย
ดีดีดีครับชอบพี่โอมค็อกเทลมากเขาแบบ ดูแบบหลอกแบบจริงจังดีอะไรเงี้ยแล้วก็ดูสนุกสนานอะไรเงี้ยมีพี่โอบด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วพี่พีเขาก็ร้องดีด้วยครับ
เขาพาวขึ้นมาจากการร้องเพลงดี
อะไรนะครับ
เขาพาวขึ้นมาจากการร้องเพลง
อะไรนะ
พราวขึ้นไหม
เรามั่นใจ
มั่นใจขึ้น
อ๋อใช่ใช่ครับคือเขาเก่งขึ้นทุกวันอยู่แล้วแล้วเขาก็พัฒนาตัวเองตลอดอย่างถ้าใครได้ดู
พราวขึ้น
vlog ก็จะเห็นว่าเขาเหมือนแบบ ซ้อมเยอะแล้วก็เหมือนกับว่าเตรียมตัวมาดีอะไรเงี้ยคือเขาก็เป็นคนแบบ
เก่งขึ้นทุกวันไหม
ไอ
เก่งขึ้นทุกวันแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
ครับ อ่ะผมไม่ตอบแล้วถามเขาแล้ว
แซว
แล้วปีใหม่หนูไปไหนกันคะ
เออแม่ เรียกร้องด้วยนะงานคู่ถ้าปีใหม่มีใครไปเที่ยวกันไหมสองคน
นี่ครับอยู่นี่เซ็นทรัลครับผม
อ๋อ
หลังจากนี้นะคะหลังจากนี้
จ้ะ
หลังจากนี้ก็ ไปกับครอบครัว
ของผมไปกับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าจะบินไปเที่ยวกับครอบครัวครับผม
อย่างพี่พีแล้ว
พี่ก็จะอยู่กับพี่ๆทีมงานที่นี่แหละครับ
เพราะว่าเขาเที่ยวตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับที่ไม่ใช่ปีใหม่
ปีหน้าเราจะ ปีหน้าเราจะเห็นผลงานคู่กันไหมของเราสามคนหลายคนแฟนคลับเรียกร้อง
ปีหน้าเหรอครับจริงๆปีหน้าเรายังมี
fan meeting
เหมือนเป็น virtual concert กับทาง Moment House Japan ครับแล้วก็มีแฟนมีตของที่เลื่อนมาเรื่อยๆแล้วก็เหมือนยังไม่ได้จัดสักทีก็จริงๆหลักๆก็จะมี2อันนี้แล้วก็ ยังมีงานกระจิบกระจ้อยที่เหมือนกับว่าเราก็ทำด้วยกันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ับ
ครับ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณคั
บ
พี่ขอหนู
รับ
insert หน่อย
ได้ยังไงนะ
insert หน่อยจะไหน act แบบ mini heart หรืออะไร
ใครอยู่แถวนั้นช่วยถ่ายภาพนิ่งให้
มาไล่ไปจ้า
แนนก็ตัวแทนหมู่บ้านแต่ที่ลูกแนนอยู่ไหนวะ เอาแนนเรียกสามคนถ่ายรูปเป็นตัวแทนหมู่บ้านหน่อยลูกอยู่ตรงมุมนี้ถ่ายไม่ได้แล้ว
กลางจ้า